ไม่เดียว
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรอบนี้เป็นตอนสุดท้ายแล้วในซีซั่นนี้
ครับก็ส่วนตัวผมรู้สึกตื่นเต้นฮะว่าเฮ้ยเวลาผ่านไปเร็วมากเลยจาก EP 1 จนถึง EP 6 แล้วก็ขอบคุณการตอบรับที่แบบว่าดีมากๆจากแฟนคลับทุกๆคนนะฮะใช่ประมาณ
ก็ตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP นี้เนี่ยรู้ตัวอีกทีนึงก็คือเดินทางมาถึงตอนจบกันแล้วนะครับ
มันเป็นแบบ6 อาทิตย์ที่มันไม่น่าเบื่อเลยแบบว่าจริงๆอยากจะให้แบบมีซีซั่นต่อๆไปเรื่อยๆเลยเพราะตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่ามันน่าจะยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ถึงตอนที่มันจะจบจริงๆแต่อยากจะให้ติดตามกัน
ก็คือวันนี้จะเป็น exclusive สำหรับแฟนคลับที่ซื้อบัตรเข้ามาร่วมชมกับเราใช่ไหม
ถูกครับ
ใช่ครับ
มีความพิเศษยังไงบ้างสำหรับวันนี้ ในสิ่งที่แบบเราจะมอบให้กับแฟนคลับที่ซื้อบัตร
มีกิจกรรมนะ
สำหรับแฟนคลับที่ซื้อบัตรมาวันนี้ก็จะได้ดูพร้อมกับพวกเราทุกคนเลยครับ แล้วก็จะมีโชว์พิเศษพิเศษให้ด้วยครับ
พิเศษด้วยครับ
ซึ่งจะเป็นยังไงก็ต้องไปดูในโรงนะฮะเออ
ต้องไปดูในโรงด้วยกัน
สำหรับคนที่ไม่ได้มาวันนี้ล่ะต้องรอรับชมยังไงบ้าง
สำหรับคนที่ไม่ได้มาในวันนี้ฮะไม่เป็นไรเลย เพราะว่าเราสามารถดูสดได้ทางช่องทางอมรินทีวีนะฮะเวลา4 ทุ่มครึ่งเนาะ
ย้อนหลังทางไหน
แล้วก็ดูย้อนหลังได้ด้วยทางช่อง
โอเค
Chiller Official นะฮะ
YouTube ได้เลย
เวลากี่โมงครับ
ใช่
เวลากี่โมงครับ
5 ทุ่ม 50ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวขอถามนิวเยียหน่อยครับ ตอนนี้ฉายมาถึง EP สุดท้ายแล้วอยากถามว่า ระหว่างก่อน on ซีรีส์กับหลัง on แล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างสำหรับตัวเรา
โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ
เปลี่ยนไปแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นไหม
ใช่ครับ แฟนคลับเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีคนรู้จักมากขึ้นครับ ทุกวันนี้ก็มีคนมาทักมากขึ้น
ตอนนี้ได้อ่านในโซเชียลของตัวเองไหมว่ามีแฟนคลับแบบจากไหนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยต่างชาติหรืออะไร
ก็เรียกได้ว่ากึ่งๆนะครับ มีทั้งคนไทยทั้งต่างชาติครับ แต่ว่า inter fan ก็เข้ามาเยอะมากขึ้นใช่
อ่ะเดี๋ยวขอถามเจอครับแล้วสำหรับเจอเราคนทักขึ้นเยอะพอๆกับนิวเยียไหม
ครับ ก็คนก็รู้จักมากขึ้นฮะแต่คนส่วนใหญ่ก็รู้จักในนามเบอร์เกอร์เนาะเจอก็เริ่มชินละอืมใช่ฮะ
แล้วอย่างนี้มีแผนที่จะทำซีซั่น2ไหม
ถ้าซีซั่น2ก็ต้องหวังผู้จัดนะฮะแล้วก็แฟนๆทุกคนนะฮะช่วย support เราเนาะคุณนะ
Subscribe
ใช่ถ้า
แล้วสำหรับเราสองคนร่วมงานกันเป็นยังไงบ้าง
ก็มีความสุขดีครับ ก็เหมือนได้เจอเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งในการร่วมงานครับ
ใช่ฮะก็จริงๆก่อนหน้านั้นน่ะเขาเรียกว่าเราไม่ได้เป็นคู่นี้เนาะแต่ว่าจนสุดท้ายแล้วเราก็ได้มาคู่กันได้มาแบบแรกๆก็มีการเกร็งเวลาถ่ายอะไรเงี้ยแต่พอเราได้คุยกันมากขึ้นอยู่ด้วยกันมากขึ้นก็มีความแบบ ice breaking เรียบร้อยแล้วก็เลยทำให้รู้สึกว่าเข้ากับเขาง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเวลาเล่นง่ายขึ้น
คอยช่วยเหลือกันและกัน
ใช่ครับ
อย่างนี้ถ้ามันมีซีซั่น2คือแฟนๆจะได้ฟินมากกว่าเดิมไหม
หวานจ้ะ
แน่นอนครับต้องรอติดตามซีซั่น2
อ่ะเดี๋ยวขอถามวีคบ้างนะครับ
ครับผม
ตัวละครฮีด้ามีอะไรที่แตกต่างกับตัวเราบ้าง
อะไรนะครับ
ตัวละครฮีด้ามีความแตกต่างจากตัวเรายังไง
อะไรที่แตกต่างใช่ไหมครับก็ในส่วนตัวฮีด้าเนี่ยครับ คือเขาจะมีความเป็นแบบขี้เล่นแบบชอบแบบแกล้งพี่อะไรเงี้ยนะแบบชอบทำให้พี่แบบหัวร้อนเล่นๆแต่ว่าถ้าเทียบกับตัวผมเองผมเป็นคนเรียบร้อยมากครับ
ไม่ครับไม่
ดูจาก
จริงเหรอครับจริงเหรอครับ
จริงครับ
ดูจากการพูด
ไม่น่าจริง
ไม่จริงครับ
ก็รู้แล้วไหมใช่ไหมว่าเรียบร้อยสุดๆก็เลยนั่นแหละครับในส่วนตรงนั้นด้วย
เพราะหลายคนชมเลยว่าเราเล่นเป็นธรรมชาติมากมันดูเหมือนเป็นตัวเองเลย
อ่า
ก็ค่อนข้างเป็นตัวเอง
ก็ถูกต้องแล้วครับมันคือตัวของ
ก็อาจจะมีส่วนบ้างครับอาจจะมีส่วน
แล้วเรา
เป็นตัวเองใช่ไหมครับ
เล็กๆน้อยๆใช่
แล้วสำหรับตัวเราเนี่ยพอได้เล่นกับฮีราคือเราแพ้ความใกล้ชิดเขาไหมที่แบบเราต้องเล่นสนิทสนมกับเขา
อ๋อบอกเลยครับว่าตอนแรกอ่ะเต้กับวิกอ่ะมีกำแพงต่อกันสูงมากแล้วคราวนี้เหมือนอยู่ในกันเรื่อยๆก็คือลองเปิดใจคุยกันเลยว่าเอ้ยมันเป็นยังไงไงปุ๊บ
อ่าใช่
ก็คือตอนคิวกลางๆแล้วครับก็คือแบบลองเปิดใจคุยกันว่า
ใช่
เหมือนเราได้คุยกันมากขึ้นแล้ว
แบบสนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ยคุยกันมากขึ้น
ใช่ครับ ทุกวันนี้ก็เลยแบบกลายเป็นแบบสนิทกันแล้วก็คุยกันได้ทุกเรื่องครับ
ก็เลยแบบเออสนิทกันแบบ สบายทุกเรื่องเลย
ในตอนที่ต้องถ่ายทำในเรื่องของการแสดงเรามีปรึกษาพูดคุยกันไหม
อืม
ปรึกษาตลอดนะ
ก็ปรึกษาทุกครั้งครับว่าซีนนี้เล่นยังไงต้องแบบรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็สนุกดีครับที่ได้เล่นด้วยกันก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเล่นด้วยกันอีก
อ๋ออยากจะเล่นด้วยกันอีก
ครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องนี้ซีซั่น2หรือเรื่องอื่นก็ตาม
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวขอถามเต้หน่อยครับแล้วเต้มีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้เล่นตรงนี้ครับ
ครับก็รู้สึก ดีใจครับที่ได้เล่นคู่กับน้องเพราะว่าเหมือน เรามี passion เดียวกัน
อ่า
เราคุยกันตลอดว่าเฮ้ยยังไงยังไงยังไง
เออเข้าใจ
เราแบบ มีจุดมุ่งหมายเดียวกันแล้วมันเหมือนแบบมันเป็นแรงผลักดันแบบให้เราไปด้วยกันนะครับ
ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวถามเกณฑ์ครับว่า
ครับ
หลังจากที่ซีรีส์ on แล้วเป็นอย่างไรบ้างครับกระแสตอบรับของเรา
โดนดราม่าเฉยเลยครับว่าอุ๊ยเป็นประธานอะไรเนี่ยประธานชมรมดนตรีอะไรเนี่ย <laughs> ทำให้แบบโชกุนไปหามาเตโอครับผม
มันดราม่าขนาดไหนตอนนั้น
อะไรนะครับ
มันดราม่าขนาดไหนครับ
ดราม่าก็ กลางๆไม่ดราม่ามากครับ
ประธานชมรมดนตรีที่เล่นดนตรีไม่เป็นเลยฮะ
ที่เล่นไม่ไม่เป็น ทำอะไรไม่เป็นเลยครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นประธานทำไมด้วยครับ
ใช่ครับ จิตวิทยาสูงด้วยครับ
แล้วจริงๆชีวิตจริงเราเล่นเป็น
ไม่เป็นครับไม่เป็นเหมือนกัน
ไม่เป็นเลย
ชีวิตจริงทำอะไรเป็นบ้างครับ
ค่อนข้างที่จะตรงกับ character ชีวิตจริง
เออแตกต่างเลยแต่
ชีวิตจริงทำอะไรเป็นบ้าง
ไม่เป็นเลยดนตรีเกี่ยวกับไม่ได้เลยครับดนตรี
แล้วตัวเราประทับใจอะไรในซีรีส์เรื่องนี้บ้างจนถึงวันนี้มันจะแบบจะจบตอนสุดท้ายละ
อ๋อ อย่างแรกก็คือประทับใจ production ทางทีมงานแล้วก็พี่ๆน้องๆด้วยกันครับที่ว่าร่วมงานด้วยกันมีความสุขอะเวลาเราอยู่กองด้วยกันนะครับก็เล่นกันหยอกล้ออะไรอย่างเงี้ย
ครับเดี๋ยวถามเดี่ยวครับ
ครับผม
EP 5มีคนพูดถึงเราเยอะมากที่สุดเลย ทั้งเรื่องการแสดงทั้งเรื่องแบบใดๆคนชมเราขนาดไหน
ก็ดีใจครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชมตัวเคนชื่นชมรักชอบเจ็บแล้วก็ชื่นชมในตัวทีมงานพวกเราทุกๆคนครับ ก็เห็นกระแสตอบรับแล้วทุกคนชอบกระแสตอบรับดีแค่นี้พวกเราทุกคนก็ดีใจมากๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
มีอ่าน feedback บ้างไหมเพราะเห็นแบบคนก็คอมเมนต์ด่าเราเยอะเหมือนกัน
มีครับมีครับช่วงแรกๆ EP 1 EP 2เนี่ยเขียนเรื่องไงว่าเป็นตัวโดนของทุกคนเลยครับว่าทำไมทำกับโชกุนแบบนี้ทำไมเป็นแบบนี้ แต่ก็วันนี้ EP สุดท้ายแล้วครับทุกอย่างที่เคนทำไปก็จะมีเหตุผลในตัวของมันครับว่าทำไมเคนถึงเป็นคนแบบนี้ก็ฝากติดตามด้วยครับ
แล้วเห็นว่ายิ่งเวอร์ชั่น uncut นี่คือเรายิ่งแบบแซ่บสุดๆเลย
ก็ไม่รู้อะสิครับผมแต่ว่าห้ามพลาดแค่นั้นเองครับ
ยังไงเวอร์ชัน uncut นี่ต้องยังไงบ้างครับ
ใช่ uncut นะครับก็
ต้องไปสมัครที่ไหน
ต้องไปสมัครที่ทางช่อง YouTube ของจินเลอร์ครับผมแต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับจะบอกเลยว่า เคนใน uncut เนี่ยเดือดจริง
เดี๋ยวขอถามพี่ฟอสหน่อยเพราะในเรื่องนี้เราร้องห่มร้องไห้ตลอดเลยยังไงบ้าง
เราบทเป็นนางตกทั้งเรื่องเลย เหมือนหนีเสือไปป่าจระเข้
น้องคนนี้ไม่ดี
เฮ้ยใช่เหรอตัวเองดีอ่ะ
ที่สุด
เฮ้ย
ตอนแรก
ทะเลาะกันแล้วทะเลาะกัน
คือรู้ feedback ว่าตัวละครโชกุนเป็นตัวละครที่ มีความแบบดราม่าแล้วก็ sensitive แต่ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ ก็คือร้องไห้ทั้งเรื่องเลย มีอะไรนิดหน่อยก็เนี่ยก็ร้องไห้แล้ว แต่ก็เป็นตัวละครที่น่าสงสารนะเพราะว่า เขาก็ต้องการความรักแล้วก็เป็นคนที่พร้อมจะให้ความรักกับทุกๆคนรอบข้างตัวเองแต่ว่าตัวเองเนี่ยกลับ ไม่เคยให้ความรักกับตัวเองเลย
สำหรับเรามันเล่นยากไหมต้องร้องห่มร้องไห้ตลอดเลยเราเป็นคนเจ้าน้ำตา
ตอนแรกอะบอสคิดว่าซีนร้องไห้ต้องยากแน่เลยแต่ว่าพอเราได้เล่นเป็นตัวละครโชกุนจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ยากเลยครับ5 4 3 2 1ก็ร้องไห้เลย
ด้วยความที่ตอนนั้น มันอยู่ในบทบาทนะครับพวกเราทุกคนตอนทำงานหรือว่าตอนถ่ายทำอยู่เนี่ย
ไม่ได้เป็นตัวเอง
พวกเราอินกับตัวละครแล้วก็ situation นั้นมากๆครับจนทุกอย่างมัน flow ออกไปได้อย่างดีครับผม
ก็คือเราช่วยส่ง feel ให้กับเพื่อน
ใช่ครับ
ต้องขอบคุณเพื่อนด้วยเพราะว่ารู้ใจกัน
หลายคนบอกว่า EP 5ตัดจบแบบ งงเลยว่าแบบเราจะเลือกฝั่งไหน
มันก็ต้องติดตามใน EP 6นี้นะครับ
ก็คือต้องติดตามวันนี้เนาะ
ใช่ใช่ต้องติดตามใน EP นี้เท่านั้น
จัดให้ครับผมจัดให้เฉยๆ
อ๋อโอเคโอเคน่ารักมาก ต้องติดตามใน EP 6 นะครับ เพราะว่าจะเป็นบทสรุปของซีซั่นนี้แล้วนะครับ
เดี๋ยวถามอารันบ้างครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะคู่นี้
อะไร
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวถามอารัน
มีคนหึงนะมีคนหึง
อุ้ย
ก็เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ผมได้เล่นนะครับผมก็ตอนแรกก็มีความเกรงอยู่บ้างก็จริงๆก็ค่อนข้างเกรงแหละครับแต่ก็มีเพื่อนๆเนี่ยแหละครับที่แบบว่าคอยช่วยคอยให้คำแนะนำแล้วก็ยังมีทีมงานผู้กำกับแล้วก็คนอื่นๆที่คอยช่วยเหลือเสมอครับผม
อืม สำหรับเราเดินทางมาถึงตอนจบแล้วเป็นยังไงบ้างที่ เราก็คือแบบได้เล่นใกล้ชิดกับเพื่อน
ก็จะว่ายังไงดีอะครับมันก็รู้สึกแบบว่า ดีใจนะที่ได้แบบว่ามาเล่นกับทุกคนอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ได้สนิทสนมกันมากขึ้นได้แบบ กลายเป็นว่าการทำงานครั้งเนี้ยมันกลายเป็นการทำงานร่วมกับเพื่อนสนิททำงานร่วมกับเพื่อนแล้วก็ทุกๆคนด้วย
ๆอ่ะครับเดี๋ยวสุดท้ายให้ทุกคนฝาก ตอนสุดท้ายในวันนี้
ครับก็วันนี้นะฮะตอนสุดท้ายแล้ว อยากฝากทุกๆคนด้วยนะฮะซีรีส์เรื่องรักชอบเจ็บ EP 6 นะฮะอยากให้ทุกคนคอย support แล้วก็คอยรอดูซีซั่น2ด้วยนะฮะ
ครบทุกรสเลยนะ
ใช่
เผ็ดขมเปรี้ยวหวาน
มาหมดเลย
ไม่ใช่รสอย่างนั้น
อร่อยนะฮะโดยรวมฮะ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ สนุกฮะอยากให้ทุกคนติดตามนะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยกับพวกเราทั้ง 3 คู่นะฮะ
วันนี้มีแฮชแท็กตอนจบไหมครับ
แฮชแท็กตอนจบ HitBiteLove EP 6
บอกเลยว่าดูเดือดมาก
H
คาดไม่ถึง
ๆเพราะว่าเก็บขาสั้น
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ EP 1 จน EP นี้ EP สุดท้ายแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับ พวกเราทำเรื่องนี้กันอย่างเต็มที่ครับผมไม่มีใครที่จะเหนื่อยหรือว่า บ่นอะไรก็แล้วแต่ครับ พวกเราทำอย่างเต็มที่จริงๆครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากและเราจะสร้างความสุขให้ทุกคนแบบนี้ต่อไปครับ
ครับผมครับ
ครับ